ไปไป ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
เออกองดากัน
กองขึ้นอย่างนั้นแหละลูกกองก้นขึ้นโอเค
ขึ้น
ลุกขึ้นลุกลุกขึ้นลุกขึ้นลุกลุกขึ้น อ่ะลุกขึ้น <coughs> อุ้ย ไม่เอาไม่จับลูกมันจะบาดมือ มันจะบาดมือลูกลุกขึ้นยืนลุกขึ้นยืนไปหาตาลุกเดินหนึ่งลุกขึ้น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  เฮ้ย เขาก็หาหม่องอยู่อยู่เขาหาหม่องอยู่มาลูกมา เดินมาเหมือนน้องเขาน่ะลูกแมรี่ยืนขึ้นลูกยืนขึ้น
เย็น
แมรี่ยืนขึ้นลูกยืนขึ้นเอ้โอ้อยากเรียนแต่แมงมุมเพิ่นนั่น <laughs> เย้เก่งจังเลย มาลูกมา มาลูกมาไปไปหาตาไปหาตา ไปไปหาตาอุ้ยไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ระวังตรงหัวถึกซีเมนต์ละเท่านี่เดินมาลูกเดินมา เดินมาลุกขึ้นยืนพร้อมกันเลยลุกขึ้นยืนพร้อมกันเลยโอเค เก่งมาก มาลูกมาเอาเอาโอ้ยไปไปอู้เก่งจังเลยเอาเอาคือยางเย็นอยู่เนี่ยยัน เย็นขาบ้าง ลุกขึ้นยืนลุกลุกขึ้นยืน ลุกขึ้นลุกลุกขึ้น เก่งจังเลยค่ะเก่งจังเลย เก่งจังเลยเก่งจังเลยค่ะเก่งจังเลย ฮะ อะไรอ่ะลูก ฮะ ไปไปเอาลุกขึ้นไหมลุกลุกขึ้นไหมลุกขึ้นสู้ครับลุกขึ้นสู้ ไปโอเคเก่งแล้วครับมาจึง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 มาโอ๊ยอันนั้นก็ได้ มามาตามยายมาตามยายมาค่ะตามยายมาแล้วก็ตามยายมาตามยายมาหาตาดีกว่าตามยายมาละหาตาดีกว่า เก่งจังเลยครับ ลุกละแม่ยืนขึ้นลุกลุกขึ้นแม่ลุกขึ้นลูกลุกขึ้น
แดดสู้มือ
เนาะขันแดดสู้มือสิมายางอยู่นี่ล่ะ
เอาเอาเอาถ้าเก่งจะพาลงไปเดินข้างล่าง
เฮ้ยไปลูกไปลุกขึ้นลุกลุกขึ้น
ลุกขึ้นแม่สู้เขา แม่แม่สู้สู้โอ้
มา
ย
แม่ข้านอย่างเดียว อุ้ยเก่งจังเลยบักลาแม่ไปลูกไป ไปลูกไป เออไปลูกไป นั่นสิไปหากล้องไปไปฮะ ลุกขึ้นยืนลุกลุกขึ้นยืนเย้ เก่งจังเลย ยืนขาเดียวได้ อ่ะเดินเดินเดินพวกเราเดินเพื่อนหญิงเพื่อนชาย เดินเดินเดินพวกเราเดินเพื่อนหญิงเพื่อนชาย เดินเดินเดินอ่ะเดินเดินเดิน
ทิ้งลงล่าง ทิ้งลงข้างล่างเลยเออ
เอาทิ้งลูกทิ้งลงข้างล่างลูกทิ้งลงข้างล่าง
เดี๋ยว
เนาะมาลูกมา
ไป
มาลูกมาเดินมาลูกเดินมาเอ
ดูแต่กับหมองไว้มันละก็ไปนาได้มันละ
อเก่งจังเลยมาเดินตามยายมา ตามคุณยายมาจ้า ตามคุณยายมาจ้าอ่ะเดินนะเก่งจังเลยมาลูกมาค่อยๆเดินลูกค่อยๆเดิน มาลูกมายืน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 ยังหยันลม อ่ะยืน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  เก่งจังเลย แต่บ่บ่พากันออกนอกดิบ่พากันออกนอกศาสตร์ดิ
การลง
ย่านลมอยู่ ไม่หยังยืนเหี่ยวบ่หัน
กลับคืนเออเอี่ยวตัวอ้าว
มาลูกกลับคืนลูก อือเก่งจังเอายืนขึ้นลูกยืนขึ้นยืนลูกยืน
เอาใหม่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 เอากองตูดขึ้นกองตูดขึ้น
กองตุด ลุกขึ้นลูกโอเค
ปึ๊บเบ้ ยโอ้โห
เก่งจังเล
เก่ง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 
ย เก่ง
อ่า
ไหนใครเก่งยกมือ
อ่า
หน่อยโอ
กระจ้า
้ ไปเดินต่อลูกเดินต่อ เดินต่อลูกเดินต่อไป ไป ไป ไปเก่งจังเลยระวังใต้ขอบสาดเด้อตาเขาไม่ไกลๆจบระเบิ้งในขาเขาเนี่ย
ไม่เอาไม่เออเอ๊บ
เอาลุกขึ้นลูกเก่งจังเลย
อื ม
อือสุดยอด Good job เก่งมาก
เอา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 
ไปไปเดินลูกเดินเดินเดินลูกเดิน
ไปไปไปซ้อมซ้อมซ้อม
ไปลูกเดิน